ตอนที่สามร้อยห้าสิบหกงานยุ่ง ไม่กี่วันต่อมาเจียงเสี่ยวไปเริ่มงานยุ่งแล้ว ขั้นแรกเขาทดลองผลิตเต้าเจี้ยวเต้าหู้แห้งเต้าหู้แผ่นและล่าเถียวที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองเรียกเฉินหยวนเฉาและหัวหน้าสายผลิตหลายคนมาเริ่มทดสอบสายการผลิตทั้งสี่สาย เพื่อทดลองผลิตและคำนวณกำลังการผลิตและต้นทุนผลิตภัณฑ์ จากนั้นทางฝั่งบริษัทโลจิสติกตอนนี้พนักงานขับรถทั้งหมด แปดสิบ คนที่มาจากหน่วยงานต่างๆตามคำสั่งของรองนายกเทศมนตรีจางก็ได้มาประจำที่บริษัทแล้วรวมทั้งทหารผ่านศึก สามสิบ คนจากฝ่ายยอผู้บัญชาการกองร้อยเก่าที่ทยอยมาถึงแล้วด้วยปัจจุบันบริษัทโลจิสติกมีพนักงานขับรถทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนในจำนวนนี้มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสิบ คันทำหน้าที่ในการขนส่งให้กับบริษัทโลจิสติกเป็นหลักซึ่งตอนนี้พวกเขาได้เริ่มส่งสินค้าให้กับโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกแล้ว ส่วนรถที่เหลืออีกห้าคันได้เอามาเป็นรถที่ใช้ในการฝึกขับภายใต้การจัดการของเย่กวงโต้แล้ว ซึ่งครั้งนี้เจียงเสี่ยวไปหายไปนานเกินไปหลังจากที่เย่กวงโต้เขียนสนกสารสมัครพนักงานขับรถผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ตอนนี้ก็มีคนมาสมัครกว่าสามร้อยคนแล้วแน่นอนว่าจำนวนคนสมัครเต็มภายในไม่กี่วันเขาเข้าใจความตั้งใจของเจียงเสี่ยวไปดี ดังนั้นเขาจึงไปหาเฉินซินเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้และเริ่มจัดฝึกอบรมพนักงานขับรถเอง เพื่อเป็นการขอบคุณเจียงเสี่ยวไปชื่นชมเย่กวงโต้และให้โบนัสตอบแทนเขาหนึ่งร้อย หยวน เย่กวงโต้ตื่นเต้นมาก เพราะตอนที่เขาทำงานในแผนกบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์เขาได้เงินเดือนเพียงยี่สิบหยวนต่อเดือนรวมค่าต้นฉบับเท่านั้นแต่พอมาทำงานกับเจียงเสี่ยวไปเขาได้รับเงินเดือนหกสิบหยวนและโบนัสหนึ่งร้อยหยวนซึ่งเท่ากับเงินเดือนที่ทำงานในกองบรรณาธิการครึ่งปีเลย ดูเหมือนเขาจะพบเป้าหมายในชีวิตแล้ว น่าเสียดายที่เขารู้สึกเศร้าเมื่อนึกถึงเจียงเสี่ยวชิงเธอจากไปอย่างเงียบๆไม่มีแม้แต่ข้อมูลติดต่อ เขาไปที่โรงเรียนมัธยมต้นชิงโจวหมายเลขหนึ่งเพื่อพูดคุยกับเจียงเสี่ยวเหลยแต่ปัญหาก็คือไม่เพียงแต่เจียงเสี่ยวเหลยจะปากแข็งเท่านั้นแต่เขายังไม่ทราบข้อมูลติดต่อของพี่รองของเขาอีกด้วย เย่กวงโต้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้ความกล้าบากหน้าไปขอจากเจียงเสี่ยวไป แต่เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าเจียงเสี่ยวไปเขาก็ไม่กล้าพูดแม้ว่าเขาอยากหาทางติดต่อเจียงเสี่ยวชิงแต่เจ้านายของเขาก็เหมือนภูเขาลูกใหญ่ที่ขวางหน้าเขาเอาไว้ เจียงเสี่ยวชิงมีพี่ชายที่ร่ำรวยขนาดนี้เขาเป็นเด็กยากจนเธอจะหันมาสนใจเขาได้อย่างไร เย่กวงโต้รู้สึกหมดความมั่นใจ เจียงเสี่ยวไปไม่มีเวลาไปสนใจความคิดของชายหนุ่มหลังจากพบกับเย่กวงโต้เขาก็ไปที่ร้านโยผินต่อ ก่อนอื่นเขาต้องไปคิดบัญชีรายได้ในช่วงที่ผ่านมากับลิลี่ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก หยวนตกประมาณ แปดร้อย หยวนต่อวันซึ่งหมายความว่าในแต่ละวันสามารถขายเมล็ดแตงโมได้วันละหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เมื่อเทียบกับปริมาณการผลิตรายวันของโรงงานเมล็ดแตงโมปริมาณการขายนี้น้อยกว่าหนึ่งในห้าร้านโยผินจึงมีเมล็ดแตงโมสมเป็นจำนวนมากคงถึงเวลาที่จะต้องขยายสาขาเปิดร้านใหม่แล้ว พี่เจียงครั้งนี้ลูกค้าชื่อเหวินมาขอซื้อเมล็ดแตงโมห้ารสอีกแล้วฉันจึงขอที่อยู่ของเขามาบ้านของเขาอยู่ข้างโรงหนังเขาชื่อเหวินเสวียลีลี่กล่าว เจียงเสี่ยวไปยกมือขึ้นดูนาฬิกาของเขาแล้วพูดว่าเอาล่ะเธอไปหาเขาแล้วบอกว่าฉันจะรอเขาอยู่ที่ห้องทำงานในโรงงานเครื่องปรุงรสตอนบ่ายสามโมงครึ่งหลี่ลี่รับคำสั่งทันที เจียงเสี่ยวไปออกมาจากร้านโยผินคิดอยู่พักหนึ่งแล้วไปที่ตลาดผักเพื่อซื้อเมล็ดบัวไข่แป้งและหมูสามชิ้น จากนั้นก็กลับไปที่โรงงานเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมัน ป่าป้าขนูทำได้สองด้านแล้ว ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปเจียงชานก็วิ่งมาหาเขาถือรูบิกแล้วพูดอย่างภาคภูมิใจ เจียงเสี่ยวไปหยิบรูบิกของเธอขึ้นมาดูอย่างระมัดระวังอันดับแรกเขาก็ได้กล่าวชมเชยเธอจากนั้นก็หมุนรูบิกให้มีสีเดียวกันเพิ่มมาอีกด้านสม่ำเสมอด้านหนึ่งแล้วหมุนให้ชั้นที่สองเป็นสีเดียวกันทุกด้านก่อนจะยื่นให้เจียงชานและพูดว่าจำสีแบบนี้ไว้หนูจะต้องหมุนให้ได้แบบนี้